เฮ้ย เกมสีเหรอเกมศาสตร์สีเหรอ
เออ
นี่มันในนี่นี่หว่าไอ อะไรวะที่มันในดีเทนโดอ่ะ
อยู่ฝั่งไหนเอ้าคนละฝั่งกับกูด้วย
อ้าวมึงโดนนะมึงโดนนะ เกมนี้เด็กชอบดิเด็กชอบเลย เด็กชอบเลย นี่ไงตายหมดอะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
<laughs> ตายหมดอะไอสัตว์มาดิตายหมดอะ
ไอ้เหี้ยโดนโดนโดน
แม็กหยุดได้แล้ว ได้ผลละแม็ก
ไอ้เหี้ยโดนเฉย
ไอ้แม็กมึงหยุดเดี๋ยวนี้ มึงเจอกันแล้วแม็กมึงโดนกูแน่แม็ก แกบังอาจยิงฝนโอ้ย โดนเฮียแล้ววะ กูไม่เห็นด้วยซ้ำอ่ะโอ้ยแม็กแก แก <laughs> แกตาย นี่เลยเพื่อนมึงด้วยไอ้เวน อ้า
ใครเรียกนิวเคลียร์วะ
นี่ไงกูเองอ้าแม็กอยู่ไหน ตายตายหมดตายหมด ยิงเหรอไม่ดีอยู่ดีมัน
เอ๊ะแล้วแบบร้อยนัดไอ้ปืน
ยิงไม่ดี
ปืนกูแม่งยิงแบบ กระสุนไม่มีวันหมด กดค้างได้เรื่อย
ใช่ พอดีอ่ะนี่ไงตายหมดอะออกจากฐานมึงตายมาดิ รอบนนั้นหรออยู่บนนั้นหรอ นี่ไง เฮ้ยมีแต่บอทเนี่ยวะ นี่ไงเดินโง่เดินโง่โง่หรออ้า นี่ไงยิงแค่อะไรมึงอยู่ไหนแม็กอืม ขอสัมผัสได้หรือเปล่าคนเราอ่ะ โอ้โอ้ยสงครามกลางเมืองไงวะ ยิงเชี่ยอะไรของมึง <laughs> ยิงอะไรของมึงนักหนา ตายไปซะไอ้สัส โมโหอ่ะ นี่ไงเพื่อนมึงก็โอ้อ่ะ
ๆไอ้อยู่ไหน
เฮ้ยมึงต่างหากอยู่ไหนฮะ ฮะฮะฮะ
โอ้ย
ฮ่าฮ่า เฮ้ย
โดนเฉย ใครอยู่บนไอ้นั่นน่ะ
นั่นน่ะดิกูอยากยิงแม่งมากๆเลยหมั่นไส้
กูยิง ไอ้มินิกันกูอะย้อยขึ้นไปโดนเฉย
นี่ไงโดนกูเนี่ยฉันจะขึ้นไป
กูกูเอาสไนมาไปอยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกัน
เรากู ไปไปไปขึ้นไงอ่ะ อ้ามีคนขึ้นบันไดอยู่ <laughs> ขึ้นบันไดเหรอ
กระเด็นเลยเหี้ย
ไม่อยู่ไม่ดีอันนี้กูนะอย่ายิงนะ
โอ้ยเหี้ยกูไปไม่ได้เลยมันติดเอออะไรวะ ป้อมปืนอ่ะ ไอ้ขึ้นอยู่ใช่ไหม
ขึ้นละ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 อ้ากูอยู่ข้างบนกูอยู่บนเดี๋ยวนะกู
โอ้ย กูตายอีกแล้ว
ฮ่าฮ่า
กูจะไปถึงไอ้หาที่หลบก่อน เดี๋ยวกูขึ้นไปด้วย
กูอยู่กูอยู่กูอยู่ นี่ไงตายซะ
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วกำลังจะถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เร็วเร็วเร็วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าขึ้นมา กูกูลืมไปไอ้เหี้ยกูไม่ใช่พวกเดียวกันหรอกกูตั้งปืนไว้
โอ้ยเหี้ย
<laughs>
ไอ้ไต่ยัง
ยังยัง
กูกำลังจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ว้า
เอ็ดสัตว์ไปเดเอ็ดสัตว์ไปเด
เชีย headshot ว้าว
ไอ้เหี้ยป้อมปืน
ปืนกูเอง เชยกูกูออกมาไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูออกก่อนนึง น่าจะออกได้นะ
ไอ้กระโดดอยู่ตรงนั้นเนี่ย
เฮ้ยอย่านะกูเอง อันนั้นมึงใช่ไหมโอเคโอเค
กูกูกู
กูกู ระวังระวังระวังเฮ้ย
กูลืมว่ากู
เอาไอ้สัส ตัวกูปิวไปนู่นเลยเหี้ย
อ๋อ
ยิงเพื่อนกูเหรอยิงเพื่อนกูเหรอ
นึกเห็นช็อตเมื่อกี้กูกูขึ้นไปเจอป้อมปืนมึงอ่ะ
อะไร เอ้าเฮ้ยป้อมปืนกูยังอยู่อีกเหรอ
เออแล้วแบบตัวกูกระเด็นแบบ
ไปนู่นเลยเหรอ
ปลิวออกนอกโลกไปเลยอ่ะ
เจ๊ย หดจัด นี่ไงตายซะ นี่ไงตายซะ
โอ้ป้อมปืนแม่งแรงที่หายเลย
เออมันนัดเดียวตายอะป้อมปืนอะบ้าป่ะ นี่ไงยิงขึ้นมาอ๋อ
มีคนแอบอยู่ใน
หินนะครับ ว้าโอ้โหปิวไปนู่น
แล้วมึงไปวางแล้วแบบดักอ่ะไอ้เหี้ย
เออดักเกิดอะ เออเออ โอ้แล้วมันมันวางแล้ววางเลยอะคิดดูดิ โหดขนาดไหนอะ นี่ไงนี่ไง
กูวางแบบรอบตัวกูเลยอะไอ้
อืม
<laughs> ป้อมปืนอ่ะ
นี่ไงใครปีนบันไดวะโดนซะ
เฮ้ยไอ้กูเห็นป้อมปืนมึงอ่ะแต่ว่ากูยิงไม่ได้อ่ะ
อยู่ไหน
กูอยู่ข้างล่างเดี๋ยวกูต้องหามุมยิงป้อมปืนมึงจริงนะ
โอ้
นี่ระเบิดแล้ว
ข้างบนเหรอ
เออป้อมปืนมึงอ่ะระเบิดแล้ว ที่
นี
ที่สองได้ไงอ่ะ
่ เฮ้ยก็คนมันเก่งอะครับ
กูมีกล่องอยู่หนึ่งสองสามสี่กล่อง
เปิดแม่งหมดเลย
มีตังค์อยู่สามหมื่นเก้า
โคตรสิแก โอ้ sniper rifle เชี่ยตายหนึ่ง
เอา
sniper เหรอ sniper เหรอ sniper เหรอ โอ้
ตายสี่
หกกระเด็นไปนู่น โอ้ใครตายเพื่อนกูตาย นี่ไง
เหี้ยใครกระเด็นพี่มันมีคนใช้กันลิงอ่ะ
นี่ไง นี่ไง Gatling Gatling นี่ไง
ตาย
Gatling ใส่เพื่อนกูเหรอมึงด้วยเฮ้ยตรงกลางมันโกงว่ะ นี่ไงยิงไม่โดนว่ะ
เหมือนเราต้องไปยึดฐานมันหรือว่า บุกเข้าไปข้างในมันหรือว่าอะไร
มันเป็นทีม deathmatch อะมันเขียนแค่นี้ ไม่รู้เหมือนกัน
ตายตาย
เอ อ โอ้แม็กเต็มเลย
เอออู้อู้อุ้ยกระเด็น
โอ้ นี่ไง
เปิดกล่อง
เราเปิดก่อนรอ เฮ้ยสไนมันโหดไปหรือเปล่าวะ
skin กากากไอ้เหี้ย
<laughs>
แล้วตังมันเอาไปทำอะไรได้วะ
ซื้อกล่องเว้ย ซื้อกล่องได้
อ๋อ
เป็นกล่องสุ่มเออ หรือว่าคุณจะเติมดีล่ะ
ไม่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 
เติมดีกว่านะ ตูมเลย ตูมเลย วางไว้ตรงนี้แหละมาดิ โอ้ย นี่ไงระเบิดไปดิระเบิดไปดิ
กูดักยิงแก๊สลิงตรงทางออกแม่ง
โคตรเหี้ย
ไอ้ลูกไอ้สัส
ฮ่า ตายห่า
พี่ไอที่หนึ่งได้ยังไงอ่ะ
เก็บหมดเลย
ไอใช้ปืนอะไรวะ
sniper
ตะไนอยู่ตรงไหนอ่ะ มึงเล่นตรงไหนตรงกลางเหรอ
ขึ้นมาตรงกลางเลยเออกูยิงแม่งทุกทิศทางเลยตายหมดอะ ใครโผล่มา
เอาดีเอาดีเอาดีเนี่ยเนี่ย
เอาดีเอาดี เอาดีเอาดี ยิงผ่าไปยิงผ่าไป ยิงผ่าไป
เฮ้ยข้างบนข้างบน
คุมการข้างบนหน่อยนี่ไงข้างบนเหรอฮะนี่ไงตรงอ้ามาเลยมาเลย นี่ไงจะแอบยิงกูเหรอช้าไป นี่ไงยิงกูเหรอช้าไป sniper มันโกงไปวะ เชี่ยนัดเดียวตายบ้าไหม
โอ้ยไอ้เหี้ย
โดนอะไรอะ
แม่งใช้ minigun ยิง
<laughs> ตัวตัวระเบิดเลยอ่ะ
เดี๋ยวกูเอามั่งกูเอามั่ง
จะได้ยาไหม นี่ไงหัวแตกไอ้สัส ไม่รู้ยิงโดนได้ไงหัวแตกไปแล้ว
กูไม่ได้ป้อมปืนเลยทีโอ้ยอุ้ยตรงนู้นเป็นกองเลย
โอ้ ป้อมปืนกูไปสองอัน นี่ไง นี่ไง โอ้ป้อมปืนมันแบบว่าอยู่ได้ตลอดไปเลยเหรอวะ
ใช่ จนกว่าจะ
บ้า ก็จะบ้าเลยยิงแม่งนะ
จนกว่าจะมีคนยิงแตก
นี่ไง โอ้โห เชื่อเลยป้อมปืนกูแบบมีสามมันไหนอะนิวเคลียร์จะถล่มบ้านมัน ตายตาย
ไอ้กูรอดักแม่งตรงเนี้ย
ไหน นี่ไง
ในบ้านมันเนี่ยมุมไหมเนี่ย
ใช่อ่ะ
โอ้ยเหี้ยแม่งรู้ตัว
<laughs> มาแล้วดิวเคลียร์มาแล้วจ้า
กูต้องอยู่ข้างในบ้านก่อนปะมันโดนพวกเดียวนะอู
ไม่โดน
้ย หายทั้งแมป
<laughs> โอ้ยเกือบร้อยตัวแล้วโอ้ยไปเกิดมาพร้อมกันหมดเลย โอ้ยโอ้ยตายกันเรียบ โอ้โหมันมันบุกมาเลยมันบุกมาแบบว่าบ้าคลั่ง
โอ้ยล่วง เอาสไนไปใช้ดีกว่า
ว้า อ๋อ โอ้โหเอาคือ แกเล่นกันมาดีจริงบอลบางอาจมา
ไอ้ยิงไม่โดน
ตุ๋ยตืดกือ
มันบุกมันบุกบ้านมันบุกบ้าน
ตายซะ
ตายตาย
หมู่บ้านกูเหรออ้าว
โอ้ย
<laughs> ตัวปิวไปนู่นเลยนี่ไงอุ้ยใครอีกวะสัตว์มันโมโหแล้วแม็กมันมันเอาจริง มันมันยึดพื้นที่เราแล้วเอามึงใครเนี่ย
กูเพิ่ง กูเพิ่งจะยิงได้ ยี่สิบกว่าตัวเอง
สบายมากสบายมาก
นี่นี่ถ้าบังอาจฆ่ากู
ฆ่าเพื่อนกูเหรอ
อ้า
แม็กอย่าเพิ่งตายแม็ก นี่ไง ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดน
ไอ้อยู่ไหนวะ
ก็ตรงกลางตรงกลาง
นี่นี่ตามกูมาตามกูมา
ไหนมึงไหน ซ้าย
นี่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 มา
นั่นมึงใช่ไหม โอเค
เอ้ยมาตามมาตามมา
ไปไปไป
ไปดักแม่งตรงนู้นแหละ
ไปดิไป
ทางที่มันชอบออกกัน
<laughs> นี่ไงตาย นี่ไง
นี่นี่มุมนี้มุมนี้มุมนี้
มันเสียวมันเสียว เฮ้ยจริงกู มึงบอดบออะไร มันตมันตั้งป้อมปืนไม่ได้
ในเขตมันไง
เสียดายอ๋อมึงดังนี่เลยเหรอ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
<laughs>
แล้วมันอยู่ตรงนั้นเต็มเลยอะ นี่ไง ขนาดกระโดด
แต่ใช้โดรนได้ว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่รู้ดี
เอาโดนเหรอ
<laughs> อุตส่าห์แอบ มีคนบุกบ้านมีคนบุกบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้ว นี่ไง นี่ไงตายหมดนี่ไงมาดิ เฮ้ยข้างหลังเหรอ เอาเพื่อนเรา
โอ้ย
นี่ไงทำที่อะไร
หาอยู่แล้วไอ้เหี้ยทีมเรา
รออะไรอ่ะ
เกมแม่ง
สบาย
easy
กะโหลกกะลามาก
เอ้ยไอ้ได้กล่อง
เจี๊ย